สำหรับกับข้าววันนี้ครับ ตำส้มตำโอ้วันนี้วันที่สามแล้วนะส้มตำเนี่ย แต่ว่ารสชาติก็ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ดูดูดูสับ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  แล้วก็ปลาร้าก็หมดแล้วปลาร้าหมดหมดหมดเลยใช่ไหม อืมหมดแล้วครับปลาร้าหมดแล้ว ก็คือ ไม่เหลือแล้วล่ะ แต่ลูกไม่รู้จะกินอะไร วันนี้ผมก็วันที่สามที่สี่แล้วต้องตำ ตลอดเลยครับ กักตัวนะครับช่วงไม่ใช่กักตัวดิเขาเรียกอะไรนะ ล็อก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 ดาวน์ล็อกดาวน์ ส้มตำมา รอดไม่รอดเดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวรอดูนะ อีกประมาณสิบสี่วัน นี่เราล็อกดาวน์มาประมาณเกือบสิบสี่วันแล้วเราต้องล็อกดาวน์ประมาณเดือนหนึ่งครับ อย่าไปพูดถึงสิบสี่วันเลยเพราะตอนนี้มันน่าจะถึงสิบสี่วันแล้ว เอ่ออีก อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งอ่ะจะเป็นล็อกดาวน์ของของ ล็อกดาวน์ทั้งหมด แต่ล็อกดาวน์ครั้งแรกมันเนี่ยมันผ่านไปนานแล้ว ถ้าดูตามกราฟตามกราฟนะ แต่ว่าเราก็กินตรงตรงต้มตามแม่มีแม่ค้ามาขายอยู่เราก็ ชีวิตเราก็ต้องตามเนี่ยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออปะเลงปะเลงปะลังปะเลงปะลังปะเลงปะลัง อ่าอืม สีสันแค่นี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเราพริกสาม วันนี้เราพริกสามสูตรไหม
สาม
พริกสามนะครับพริกสามกษัตริย์นะครับ โอ้โหผมนานๆที่ผมลงตรงนี้ โอ้แค่นี้ก็บอกแล้วครับว่ามันไม่เอาไว้ มันทรมานโอ้ยกินทุกวัน แต่ว่าก็ต้องประทังชีวิตไว้ก่อนนะครับอืมเป็นเรื่องปกติครับ สู้ๆครับทุกคน เพราะเรายังมีอะไรอีกเยอะ นี่ไงเขาบอกว่าไม่ไหว ก็ใส่ไป นี่บ้านพี่จันเนี่ยใช่ไหม
อืม
อืมบ้านพี่จันให้มา
อืม
โอ้เพชรเลยเนี่ยพระเพนให้ให้ให้อันนี้มา พระเพนพระเพนให้ ให้พันมานะแกตอนมาตอนนั้นนะ
อืม
แต่ว่าของพี่จันอาจจะเป็นมา ที่หลังๆเขา ของ ข้างบ้านนี่เขานั่นนั่นแล้ว
ใส่นี่
กระรอกก็ชอบกัดเลยนะ
อืมลอกกิน
เออมะนาวอะไรไอ้กระรอกอะไรชอบกัดมะนาวแถวนี้กระรอกกัดมะนาวมีนะนี่จริง อืมโอ้หอม ปวดร้าวเลย อืม ไม่อยากเชื่อ กลิ่นมันไหม อืมกลิ่นกลิ่น สีสันไม่เท่าไหร่ครับกลิ่นเนี่ย โอ้ เออเฮ้ยทำไมกล้องเรามันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกล้องไป นี่ไงนี่นี่นี่เขากล้อง
แค่นี้ก็ สี่สิบบาทแล้ว
อืม อ้าวจริงๆมันคืออย่างนี้นะครับ มาดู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  โอ้ อืมมันเบามันเบา แล้วก็รสชาติ อืม พริก พริกสามอย่างนะครับมันเป็นเป็นพริกพริกสีฟ้าที่ ที่ พริกสีฟ้าที่ พริกสีแดงอ่ะอืมแล้วก็พริก กะเหรี่ยงแล้วก็พริกขี้หนู ผมส่วนมากผมตำแบบนี้ ก็คือนี่นี่นี่เราจะไปกินกับ อืมเรียกน้ำย่อยได้เลยนะเนี่ย อ่ะนี่ส่วนกล้วยครับกล้วย กล้วยเอาไว้ทอดประทังชีวิตครับผมว่า ถ้ามันถึงขนาดนั้นเราก็จะกินกล้วยเนี่ย ประทังชีวิตนะครับ ว่าผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงขนาดไหนอ่ะไอ้โควิดโควิดเนี่ย จาก นี่ เราเราตากแห้งไว้เดี๋ยวอันนี้แห้งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ น่าจะมีการตากอีกอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ ไม่ใช่อันนี้นะเราจะตากชุดใหม่ เราจะเอาอันนี้ไปเก็บแล้วก็ตากชุดใหม่เข้าไป เพราะว่าถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆที่เราไม่มีอะไรกินอ่ะ เราจะกินอัน นี้อันนี้ครับ อันที่เรามีพูดง่ายๆเพราะว่า เพื่อที่จะให้เรารอดจริงๆอย่างในตู้เย็นเนี่ย มันจะเป็นอาหารเก่าเก่าประมาณปีสองปีอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเอาออกมากินได้ มี หมูเห็ดเป็ดไก่ หลายอย่างครับแต่เราดูว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดู
สู้กันแหวน นี่ใส่สู้กันแหวนใช่ ชูชิชูชิชูชิมาแล้วชูชิ
ค่ะ
ชูชิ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  ทำอะไร
ก็พ่อจะให้ทุกคนรู้ว่าห้องพ่อเป็นอย่างนี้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 
ไง คืนไง คน
อย่างนี้อย่างนี้
ไงคนเราเอง
ทุกคนเวียนหัวใช่ไหมเออนี่แหละต้องเวียนหัวบ้าง
ทุกคนนั่นไง
ไหนอ่ะจ๊ะเอ๋
นี่เราเอง
นายเราเอง
แม ว เราว่าจับแมวอีกแล้วเนี่ย
เออ
เราเปลี่ยนคนอื่นมั่งดีกว่า มา อันนี้ชื่อว่าโอมันเดชิ
อืม
นี่คือชื่อ ชื่อว่าโอมันเดชิ
เห็นไหม
โชกะชิเปลี่ยนชื่อกะ
ความ อ้าว อ้าว มาได้ไงอ่ะหนวดตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูก่อนทำไมมันน่ากลัว โอ้โห หนวดตัวนี้เป็นโมโหเลยไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว เออ
เลือดมันออกที่จมูกค่ะ
อ๋อเป็นโควิดใช่ไหม
ใช่มันเป็นคน
อ๋อ โอเค
มีตาดำนะ น่ารัก
อืมได้ละ
ตัวนี้เนี่ยชอบ ขับดูมัน
ก็เราดูในอนาคตครับว่าครอบครัวเราก็ยังคงเหมือนเดิมแหละครับ
ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย
ถ้าโควิดเข้ามาทำร้ายครอบครัวเราก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ
ไข่
แต่ผมบอกได้เลยว่า
จีคออยู่ว่ะ ไอตัวที่อยู่ตรงนี้พ่อส่ง
ทุกคนสู้ๆครับ
พ่อส่งมาตรงนี้ นี่นี่ชื่อว่าซูชิ
ชูชิไม่ใช่เขาชื่ออะไรนะตามตามตามชื่อเขาจริงๆอ่ะ
ซูชิ
ไม่ใช่
เขาชื่อว่าชื่อจริงเหรอ
นะ เออชื่อจริงเขา
ชื่อจริงชื่อซูจิอารามา
<laughs> เอาเอาแล้วแต่หนูแล้วแต่หนูจะตั้ง อืม
เรามาเล่นข้อหากัน
นี่ฮะ ไม่เอาช่อนซ่อนหาเนี่ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้
หนูไปแอบตรงนู้นเดี๋ยวมันจะมีมา
ฮะ แอบตรงแถวนี้แหละ
อืม
เฮ้ย ไงเอ่ย จ้าเอ๋
<laughs>
<laughs>